เป็นไงบ้างความรู้สึกค่ะ
ก็
ก็
ตื่นเต้นดีค่ะ
<laughs> ก็เป็นงานแรกที่เราร่วมงานกันนะตั้งแต่จบละครมาก็ไม่ได้ร่วมงานกันเลย ก็ก็ นั่นแหละครับ
รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าเขินมากกว่ากัน
ตื่นเต้นมั้งคะเพราะว่าเดียไม่ค่อยออกงานบ่อยค่ะ
อ่าฮะคุณโป๊ปมีแนะนำอะไรหรือเปล่า
ยังไม่ได้แนะนำอะไรเลย ก็ ก็ยังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่นะมางาน
มีโอกาสได้เจอกันบ้าง
เจอแต่ตอนปิดกล้อง
อะไรนะอะไรนะคะ
งานเล็กปิดกล้อง
เจอล่าสุดเมื่อไหร่คะ
อ๋อใช่ ค่ะ งานเลี้ยงปิดกล้องนั่นแหละค่ะ
อ่าฮะ
ได้เจอกันหลังจากนั้นไหมคะน้องเจน่า
อะไรนะคะ
เจอกันนอกรอบหลังจากนั้น
อ๋อไม่มีค่ะ
แสดงว่าเจอวันนี้
ใช่ ก็ ก็ตื่นเต้นดีนะคะเพราะว่าจริงๆเดียมาทำงานก็ตื่นเต้นทุกงานเลยค่ะ
นัดส่วนตรงส่วนตัวไม่มีเจอกันเลยเหรอคะก่อนหน้างานนี้
ออก
อ๋อไม่มีหรอกค่ะจะเจอกันที่ไหน
เออแลกไลน์อะไรอย่างเงี้ยคุยไลน์กัน
อะไรนะ ไม่ไม่มีนะคะปรึกษาแต่ว่าก็คุยไลน์ก็มีบ้างค่ะ
ก็ผมก็ทักไปปกติกันแหละอืมก็มี
อย่างล่าสุดเป็นข่าวด้วยกันได้คุยกันไหมคะ
ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากก็แค่แบบเออเป็นข่าวด้วยกันเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง แต่ไลน์คุยกันนะ
อ่ะ
อืมข่าวด้วยกันว่าจีบพี่โป๊ปเขาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ งงนะคะก็เออก็ก็ตลกดี
แยกถามไหม <laughs> ถามต่อหน้าสองคนเลย
เออเออเออแล้วส่วนตัวแบบพี่โป๊ปเขาคุยแบบยังไงกับเรา
เขาก็เป็นเหมือนก็คุยเหมือนแบบเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพี่ที่กองแบบคนทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ
เออจริงหรือเปล่าครับพี่โป๊ป คุย
จริงจริงเดี๋ยวจีบไปเดี๋ยวบอกแล้วกัน
เออ
แต่เห็นก่อนหน้านี้เห็นโพสก็พูดว่าคุณคุยอะไรยังไง
ก็เราก็คุยไลน์กันจริงๆอะเนาะก็ปกติก็ทักไปบ้างไม่ได้แบบจีบน้องเขาแบบ
หลังจากข่าวหลังจากข่าวข่าวนู้นแล้วเรามีได้คุยกับไปเนาะไปถึงน้องหรือเปล่าที่แบบมีคนเห็นรูปว่าเหมือนหน้าหน้าเหมือนน้องเดียนาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้คุยไม่ได้คุยกับเรื่องนี้นะ
เราเราพอทราบข่าวไหม
อ๋อก็ทราบนะคะ ก็ทราบค่ะก็เห็นเห็นข่าวบ้างค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆข่าวนี้ก็ก็นานพอสมควรแล้วนะคะใช่หนูก็เลยเห็นบ้างแล้วค่ะ
อืม
จริงมีข่าวอย่างเงี้ยแบบทางบ้านหรือคุณแม่ เออเออ ผู้ชายไหมเอ่ย แม่ไม่ ห้ามมีข่าวกับผู้ชายไหมคะที่บ้าน
คุณแม่คุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะคือว่าเขา เขาก็เหมือนเข้าใจอะค่ะเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเขาก็แบบถามไม่เฉยถามดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นห่วงค่ะ
แล้วพี่เอล่ะครับพี่เอว่ายังไงบ้างครับ
ยังไม่ได้คุยกับพี่เอเลยค่ะใช่
พี่เอทราบไหม
กฎเหล็กของพี่เอคือห้ามมีแฟนเข้ามาปุ๊บห้ามมีแฟนรู้สึกไงบ้าง
พี่เอไม่เคยพูดเรื่องเรื่องนี้กับหนูเลยนะคะหนูก็เลยไม่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าพี่เอเขาคงแบบมั่นใจในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่โป๊ปกดเหล็กแบบนี้พี่โป๊ปจะเดินหน้าต่อไหมครับ
เดินหน้าต่ออะไร <laughs> ยังไม่ได้จีบน้อง <laughs> แยกถามดีกว่าอย่างเงี้ย
กล้า กล้าเผชิญกล้าเผชิญกำแพงพี่เอไหมคะ
เป็นคนละ มันไม่เกี่ยวมันคนละเรื่องกันเราก็เป็นพี่น้องกันเนอะเดียน่าเนอะ
อืม
ก็เราก็ ไม่ได้อะไรยังไม่ได้คุยกันแบบนั้นน่ะอ่าฮะ
ส่วนตัวรู้จักพี่เอไหมเอ่ย
ไม่รู้รู้จักรู้จักเคยคุยกับพี่เอก่อนเข้าวงการแล้วตั้งนานแล้ว
อาถามจริงๆตอนนี้มันมีข่าวว่าท็อปก็แย่งจีบด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะพี่โป๊ป
ก็ สู้ท็อปไม่ไหวหรอกท็อปเขาน่ารัก <laughs> ไม่หรอกก็ไม่ได้ ท็อปแย่งจีบด้วยเหรอ
ไม่ค่ะพี่ท็อปอะ
มีข่าวท็อปแย่งจีบเหรอ
แล้วได้คุยกับท็อปเรื่องนี้ไหมเป็นข่าว
ไม่ไม่เคยเลยไม่เคยรู้ข่าวเนี่ยเพิ่งรู้วันนี้แหละไม่เคยรู้วันนี้แหละไม่รู้ท็อปจีบเหรอ
รู้บ้างค่ะหนูก็ตลกดีนี่ตลกเลยค่ะเพราะว่าพี่ท็อปเขาเล่นละครด้วยกันนะคะก็เป็นพี่น้องกันปกติเลยค่ะหยอกกันอะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรที่คิดกันเกินเลยกว่านั้นเลยค่ะ
ส่วนตัวสนิทกับใครมากกว่ากันระหว่างพี่โป๊ปกับพี่ท็อป
พี่ท็อปค่ะเพราะว่าเราเล่นละครด้วยกัน
อ้าวพูดอย่างนี้ต่อหน้าพี่โป๊ป
ไม่ก็จริงๆเนาะ
ท็อปน้อยใจมา
เออก็คุยกับพี่ท็อปมากกว่าค่ะเพราะว่ามันมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกันมากกว่าเพราะว่าเขาซีนด้วยกันมากกว่าค่ะ
แล้วใครมาวินมากกว่ากันล่ะคะ
ไม่มีใครมาวินแล้วค่ะเพราะว่าหนูยังไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลยค่ะ
ส่วนตัวชอบสเปคแบบไหนมากกว่ากันระหว่างพี่โป๊ปกับพี่ท็อป
อ้าวตอบดีๆนะ
ก็ ก็คนละแบบค่ะก็ดีทั้งสองแบบค่ะ
รู้สึกว่าเราสวยเลือกได้ไหมคะ
โอ้ยไม่เลยค่ะหนูไม่สวยเลยสวยเลือกได้
อย่างพี่โป๊ปล่ะครับน้องเดียน่านี่สเปคไหมครับ
ก็น้องเขาก็สวยทำไมล่ะไม่รู้ผมไม่มีสเปคหรอกผมอะใครน่ารักผมก็ชอบผมก็สวย
แล้วอย่างนี้ถ้ายื่นใบ
ก็ชอบก็ชอบก็ส่วนชอบจีบก็ส่วนจีบ
ถ้าสวยอย่างเดียน่านี่ยื่นใบสมัครผ่านไหมคะถ้ายื่นใบสมัคร
สมัคร ให้จีบตรงนี้เลยไงเนี่ย ไม่ตอบไม่มีคำตอบอันนี้ไม่ได้แต่ถ้าถามส่วนตัวจะตอบ
ย้อนย้อนถามไปถึงเรื่องงานวันนี้นิดนึงค่าตัวออกคู่กันขนาดนี้เราเป็นข่าวนี่แพงแค่ไหนอะไรยังไงคะ
ผมเหรอก็ไม่ได้แพงอะเท่าเดิม
โอ้ ปกติหรือยังไงคะ
ปกติปกติไม่ได้ ไม่ก็ส่วนตัวก็เท่าเดิมอยู่แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มอะไร
อย่าเดียนะ
เดียน่า
เดียไม่รู้เลยค่ะต้องถามเพราะว่าทางผู้ใหญ่คุยกันเขาก็รับงานให้หนูหนูมีหน้าที่แค่มางานเฉยๆค่ะ
เป็นคิมเบอร์รี่ทราบไหมคะมีการเปลี่ยนตัวเพราะข่าวของเรามันฮอตฮิตมากตอนนี้ ข่าวเรากับพี่โป๊ปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นะคะก็ พี่คิมติดงานหรือเปล่าคะคงไม่ได้แบบเปลี่ยนอะไรอย่างนั้นหรอกมั้งคะหนูก็ไม่ได้แบบว่าโหมีชื่อเสียงอะไรมากพอที่จะมาแทนใครได้ค่ะ
อ่าโป๊ปทราบไหมก่อนนะคะว่าก่อน
ไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำผมนึกว่ามาคนเดียว ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
รู้สึกไงที่คนติดตามกระแสข่าวโป๊ปคิมอะไรไอ้โป๊ปกับเดียน่า ฮอตขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะผมเฉยๆก็ ก็ใครอยากจะจับคู่ใครก็เอาเลยตามสบาย
ยอมเป็นคู่จิ้น
โอ้ยไม่จิ้นอะไรคะไม่จิ้นหรอก
พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าก็ออกด้วยกันอีกใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่พรุ่งนี้ก็มีงานเดินแบบเห็นเขาบอกเป็นเดียน่า ออกติดกันเลย
โอเค
โอเคพอแล้วค่ะ
งานคู่ติดต่อเข้ามาเยอะไหม
ไม่ไม่มี ผมไม่รู้คือว่าผมมารับของผมแต่มารู้ที่หลังว่าเป็นใครมาเดินแบบคู่เท่านั้นเองผมไม่รู้หรอกว่าคู่ใคร